อะไรคะครูอ้อน
มาในบทเพลง Happy Mother's Day นะคะ
มัน ถ่าย เอาไปย้อมสีได้นะฟุก
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปดึงอีกที
ถ้านักแสดงพร้อมแล้วมาจัดแถวได้เลยส่วนพวกเรา
ไม่มันยังไม่ได้ตั้งตอนนี้มันปกติอยู่
เด็กๆขา อ้าว ก่อนที่เราจะชมการแสดง กำกำกำอ้าวแบแบแบ ตบตบตบเอามือจับหัวอ้าวกำกำกำอ้าวแบแบแบ ตบตบตบเอามือจับไหล่ กำกำกำแบแบแบ ตบตบตบเอามือจับเอวอ้าวกำกำกำแบแบแบ ตบตบตบเอามือวางไว้บนตัก โอเค การแสดงชุดของพี่ๆอนุบาล2มีใครกันบ้างคะครูอ้อน
ค่ะมีเด็กหญิงวรรณดาเข็นคืออนุบาล2/1เด็กหญิงธิดารัตน์น้อยทิพย์อนุบาล2/1เด็กหญิงพันภาษาสุมนทาอนุบาล2/2เด็กหญิง พิษณีเมตตาประสบกิจอนุบาล2/2เด็กหญิงกัญญารัตน์บุพยัตอนุบาล2/3เด็กหญิงชนิดนันบัวใบอนุบาล2/3เด็กหญิงเลติตาอิติปิอนุบาล2/4เด็กหญิงปัณณวีวิเศษมากอนุบาล2/3เด็กหญิงอชิรยาชิ้นปิ่นเกลียวอนุบาล2/5และเด็กหญิงบันทิกาเอี่ยมบู่อนุบาล2/5ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเชิญการแสดงชุด Happy Mother's Day จากน้องๆอนุบาล2 ได้เลยค่ะ
จะถ่ายเป็นแบบ คนเดียวเลย ได้คนเดียวเลย
Mommy, Mommy, you are super. I'm your baby, baby. Your hugs are warm, your smiles are sweet, your cooking is great. I love you, Mommy. Happy Mother's Day. I love you, Mommy. Happy Mother's Day. I love you, Mommy. Mommy, Mommy, you are super. I'm your baby, baby. Your hugs are warm, your smiles are sweet, your cooking is great. I love you, Mommy. Happy Mother's Day. I love you, Mommy. Happy Mother's Day.
I love you, Mommy. Mommy, Mommy, you are super. I'm your baby, baby. Your hugs are warm, your smiles are sweet, your cooking is great. I love you, Mommy. Happy Mother's Day. I love you, Mommy. Happy Mother's Day. I love you, Mommy.
ขอเสียงตบมือให้เด็กๆน้องอนุบาลปิ้นสองหน่อยค่ะ ขอเชิญเด็กๆรับรางวัลที่ข้างเวทีได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาอีกแล้ว
เด็กๆจ๋า
ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมรอบนี้จริงๆเลย
อ่ะรอบนี้จริงๆนะคะ
จริงๆเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆอยากเล่นเกมไหมคะ โอ้โหเบามาก
ครูเฟิร์นค่ะเดี๋ยวเราจะขอตัว